มาพระอาจารย์โกไสย จันทวิชโชวันนี้อาตมาก็อยู่ป่าเหียวบ้านแท่นพระ ก็จะให้ดูบรรยากาศร้ายๆในค่ำคืนของวันนี้ เนื่องจากป่าช้านี้อยู่ห่าง อันนี้ก็เพิ่งเผาเมื่อวานก่อนนะเอาง่ายดี คือกระดูกกระเดิกก็ยังอยู่เหมือนเดิม แต่ก็ไม่เป็นไรเอามาให้ดูบรรยากาศร้ายๆตอนค่ำคืน ว่าเป็นยังไง ดูบรรยากาศอันนี้ติดถนนด้วย ก็วันนี้ก็คุยกับผู้ใหญ่บ้านและกำนัน ก็คุยเล่นๆเฉยๆจนมันไม่มีอะไรทำ จะให้ดูบรรยากาศร้ายๆในค่ำคืน เนื่องจากมันติดถนนก็เลยแจ้งหน่อยเอาง่ายดี จะให้ดูของบรรยากาศนี่นะโยมง่ายดี ก็เวลานี้ก็เกือบจะทุ่มหนึ่งแล้วก็จะให้ดูบรรยากาศนะโยมง่ายดี โอ้โห ดูอุ๊บก็ศพที่มาเผาวันนี้ก็คือเป็นศพของพ่อตาของผู้ใหญ่บ้าน ก็เลยนั่งคุยกันเยอะ คุยกันอะไรไม่เป็นไรมากไงดี เพราะว่าหนึ่งบริเวณก็จะให้ดูบริเวณนะอันนี้มาติดถนนจริงๆวันนี้ที่ถ่ายเร็วเพราะว่าก็เดินมาไกล ก็เลยรู้สึกเหนื่อยก็เห็นท้องฟ้านะเพราะว่าหนึ่งก็ ตอนนี้ก็มันเป็นช่วงหน้าร้อนนะเอาง่ายดีแสงแดดมันก็เลยส่องพระอาจารย์ก็นอนอยู่ที่นี่แหละ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศดูรอบๆข้างๆตรงนี้มีโกดด้วยวันนี้พระอาจารย์โกไสย จันทวิชโช คนเราชีวิตคนเรานี่ก็เกิดมานี้ก็เป็นอย่างนี้แหละโยม มีความตายเป็นเบื้องหน้า ไม่ว่าจะเป็นศาสนาไหนก็แล้วแต่ทุกคนก็ต้องตาย ประเพณีของทุกคนอาจจะไม่เหมือนกันอยู่ที่ความเชื่อของแต่ละที่แต่ละพื้นที่ว่าเป็นยังไง เดี๋ยวนี้อาตมาก็ทำจิตใจก็ตามสบายใจของฉันเนี่ยเอาง่ายดีเพราะว่าหนึ่งก็ทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆเพราะว่าทุกอย่างคนเราก็มีแค่นี้แหละ มีโยมถวายน้ำโค้กด้วยก็ขอบคุณมากก็ไม่เป็นไรหรอกโยมมาง่ายดีเพราะว่าชีวิตคนเราเกิดมาก็ต้องตาย ไอ้นี่พัดลมนี่หมุนเองนะโยมมาง่ายดีเนี่ยเพราะว่าหนึ่งมันก็แปลกเหมือนกัน <laughs> ง่ายดีผีสิงมั้งง่ายดีแต่ก็ขอให้ญาติโยมมีความสุขเด้อเจริญพรจ้ะบ๊ายบาย